ในวัยที่ไร้เดียงสานะ เรายังขาดวัคซีนอยู่นะ เราก็อาจจะมีอกหักรักคุด อาจจะมีแบบผิดหวังสมหวังกับความรักนะคะ แต่ทุกอย่างมันคือบทเรียนนะคะ แล้วก็มี fall in love puppy love อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่บางคนเนี่ยก็ไม่สามารถทนกับพิษแห่งการอกหักหรือพิษแห่งความรักได้ก็กลายเป็นเสียผู้เสียคน ติดสิ่งเสพติดเอาความสุขของตัวเองไปอยู่กับสิ่งเสพติดนะคะ แล้วบางคนก็ฆ่าตัวตายก็มี บางคนก็ถึงขนาดเสียสติก็มี ก็เข้าใจนะคะว่า ความเข้มแข็งภายในจิตใจของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา หาวิธีค่ะที่จะทำยังไงให้ อยู่กับความรัก ความสุขหรือความทุกข์ได้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยรักกันอยู่ดีๆ คู่ชีวิตก็มีเหตุไม่คาดฝัน อ่าอย่างเช่นป่วยพิการ อ่าหรือตายจากไปนะคะ ไม่จากเป็นก็จากตายนะคะ มนุษย์เนาะมันเป็นเรื่องสังขารนะคะ แต่ในวันที่เรายังไม่มีปัญญาในการใช้ชีวิตอะเราอาจจะทุกข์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 เมื่ออีกคนหนึ่งจากไป หรือเราอาจจะอกหักจนตัวตายนะคะ ดังนั้น อยากจะให้ลองคิดดูค่ะว่าอุ้ยเราอะรักเขาเพราะอะไร เราอยากได้ตัวเขาเพราะอะไร เรารักที่หนังหน้าเขาหรือเปล่า เขาสวยเขาหล่อใช่ไหมอ่าเราก็อาจจะลองดูว่า เอาแอปแต่งก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีแอปใช่ไหมคะ แอปแต่งว่าถ้าเขาเป็นผี หรือเขาตายจากไปเหมือนคุณแตงโมที่มาเป็นศพอะค่ะ คุณยังอยากจะกอดเขา คุณยังอยากจะได้เขามาเป็นคู่อยู่หรือเปล่า หรือเอาหน้าแก่ๆไปลองใส่ดูก็ได้เหมือนข้าเจ้าเนี่ยใส่หน้าแก่ๆไปนะคะข้าเจ้ามีรูปเนาะหน้าแก่ คุณยังอยากจะได้เขามาเป็นคู่อยู่หรือเปล่านะคะ พอเราเห็น ความทุกข์อะ จากสังขารที่มันไม่เที่ยงนะคะ เห็นปัญญาในการมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้อาอารมณ์ที่เราอกหักรักคุดอารมณ์แห่งความเศร้านะคะ มันอาจจะดับลงได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้วิธีการของข้าเจ้าดูนะคะ ว่าถ้าเขาเป็นศพ ถ้าเขาไม่สวย ถ้าเขามีโรคประจำตัว ถ้าเขาป่วยเขาพิกลธรรมราชคือ หรือเขาล้มละลาย เขาป่วยพิการทุพพลภาพ หรือเขาล้มละลาย เขาไม่ได้หล่อ ไม่ได้สวย ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีหน้าที่การงานที่ดีเหมือนเดิมเนี่ย เหลือแต่ตัวน่ะ เรายังจะรักเขาอยู่ไหม เรายังอกหักอยู่หรือเปล่า ลองดู